หนึ่งสองสาม
มาเด้อจ้ากินปลาเผาจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมากินเอ่ออะไรวะ
ปลาเผา
เรื่องกับ
ปลาเผากับ
อ้าว
ปลาเผา
ยำหอยแครงค่ะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ค่ะ
แซ่บแซ่บ
นางสาว
มาเด้อจ้า
นาง
เบญจมา
มาเด้อจ้า
นางสาวเบนเบลา
อืม
เวลา
อ่านางสาว
ชื่ออะไรปะ น้อยนา
นี่นา
น้อยนา
น้อยน้อยน้อยนา นี่นะคะ นางสาว
เอ็มจ้า
อ้าวเรียกชื่อหน่อย
อืม คนสวย
คนสวย
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
บอกชื่อแน่
มาเด้อจ้า
เอมี่
แสบแสบเด้อ นี่
มากินน้ำกันเด้อจ้า ปลาเผาจับปลาเผา ปลาไม่ได้หาง แซ่บแซ่บนัวนัวจ้ะ
อ่า
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อขวัญ
เมาบ่เนี่ย
อร่อยมากจ้ะ
เอาหากล้องแบกหันหน้านี่ไม่ไม่เจอเลย หันหน้า อ่า
กินไม่ไม่มองไม่เห็นเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากจ้ะ อร่อยมากจ้ะ นี่จ้ะ
อร่อยมากค่ะหอยแครง
นี่นะจ๊ะ
นี่เด้อจ้ะต้องกินอย่างนี้นะจ๊ะอืม
อ่าปากใหญ่มากเลยแม่นาย <laughs> อ่า
ไม่นาย
นางสาวเอ็มเอ็มร้อย <laughs> กิน กินกระดูกปลาค่ะ
เอาทำไมไม่เอาเอาตัวเองมั่งอ่ะ
อ่าเอาเอาไม่ได้นะเอาไม่ได้
เอาใส่ตีวะ
อืม
อ่ะพี่เอ่อใครทายเนี่ย มือเลอะทุกคนแล้วถ่ายไม่ได้ถ่ายให้รีไม่ได้เลยถ่ายเองค่ะ
วันนะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมากินปลาเผาน่ะนะแซ่บสุดอร่อยนะมาพี่น้อง
บ่กินจะเสือก็จะว่า
เบิร์ดหันมาเบิร์ด
อ่า
เบิดละเด้อ
เดี๋ยวพูดภาษาเขมรเนาะโมโหบไตรอังชงานเลย
จะไงจะไง
ชงานชงานบางปนเดี๋ยวเนียงหนึ่ง
ไตรสระสระ
โม
สระสระ
ไตรสระสระ
โมสโรไทยนะ
เอามันไปบ้าน
โฮบไตรสระสระ ไทยลาลายายขแม่ โฮบายโฮ
โมโม โมโม
โฮมบายโฮม
โฮบาย
โมโมโมหกไตร
หืม
หกไตร
โฮบไตร
โฮมไตร
อ่ะ อ่าพูดหน่อยพูดหน่อยโฮบ
แปลว่าหยัง
โมโมบางปะโอน
ไตรชิงันชิงัน
แปลว่าหยัง
หกไตรกินปลา
โฮมไตร
โมบางปะโอนโมบางปะโอนหกไตร
ไตรปะ
โม อ่า
โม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 
เฟรนช์ฟรายค่ะเฟรนช์ฟราย
โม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 กินขนมจีนก็ได้
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันวันหลังอีกนะคะขอบคุณค่ะ